สำหรับผู้ที่เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสใหม่ๆนะคะ
ลองฝึกแนะนำตัวแบบง่ายๆนะคะ
ตัวอย่างแรก Bonjour à tous, je m'appelle Jacques et je suis canadien. J'ai trente ans. J'aime la musique et la lecture. นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สังเกตว่าบอกอะไรบ้าง อันแรกก็คืออ่าก่อนอื่นต้องทักทายก่อนนะคะ เขาก็ทักทายด้วยคำว่า Bonjour à tous ก็คือสวัสดีทุกๆคน อันแรกเขาก็จะบอกชื่อของเขานะคะ Je m'appelle Jacques et je suis canadien. ฉันชื่อ Jack และฉันเป็นชาวแคนาดานะคะ อันนี้เป็นเพศชายนะคะ ก็เลยใช้คำว่า Canadien จากนั้นก็จะบอกอายุนะคะ J'ai trente ans ฉันอายุ สามสิบ ปี ต่อมาก็จะบอกความชอบนะคะ J'aime la musique et la lecture. ฉันชอบดนตรีและก็ชอบการอ่าน ในการบอกถึงความชอบนะคะ สังเกตว่าทุกๆครั้งเราจะตามด้วย le la les นะคะ อย่างในประโยคนี้เขาบอกว่า j'aime la musique la musique เป็นคำนามเพศหญิงก็จะใช้ la นะคะ la musique ต่อมาเขาบอกว่า et la lecture ก็คือการอ่านก็เป็นคำนามเพศหญิงก็จะใช้ la ดูตัวอย่างที่สองนะคะ Bonjour les amis, moi c'est Marie, j'ai dix-huit ans, je suis suisse. En sport, j'aime la danse et l'escalade. อันนี้จะเป็นแนวเดียวกันเลยนะคะ ก็คือจะบอกรายละเอียดส่วนตัวเหมือนกัน อันแรกเขาก็จะทักทายนะคะ Bonjour les amis สวัสดีเพื่อนๆทุกคน Moi c'est Marie เห็นไหมคะเขาก็จะบอกชื่อของเขานะคะว่าเขาชื่ออะไรนะคะ เนี่ยตัวฉันก็คือมารีนะคะ จากนั้นเขาก็จะบอกอายุ J'ai dix-huit ans ฉันอายุ สิบแปด ปี Je suis suisse ฉันเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อันนี้เป็นเพศหญิงนะคะ Je suis suisse ก็จะบอกเชื้อชาติสัญชาติ หลังจากนั้นเขาก็จะบอกความชอบของเขานะคะ มารีเขาก็จะบอกว่าเขาชอบกีฬาอะไรนะคะ En sport, j'aime la danse ฉันชอบเต้นรำนะคะ La danse เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ก็ใช้ la et l'escalade escalade เป็นคำนามเพศหญิงหรือเพศชายคะ ก็เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ แต่ว่าเนื่องจากคำว่า escalade ขึ้นต้นด้วย สระนะคะ ก็จะใช้ L apostrophe ก็จะเป็น escalade ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Salut, je m'appelle Léa, j'ai vingt-trois ans et je suis française. J'aime la natation et la peinture. J'aime aussi le tennis et le cinéma. ก็จะบอกรายละเอียดเหมือนๆกับตัวอย่างทั้งสองที่ได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็จะกล่าวทักทายก่อน Salut จากนั้นก็จะบอกชื่อนะคะ Je m'appelle Léa ฉันชื่อเลอา แล้วก็จะบอกอายุนะคะ J'ai vingt-trois ans ฉันอายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็จะบอกเชื้อชาติสัญชาตินะคะ Et je suis française อันนี้ก็จะเป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ก็จะใช้ française ที่แปลว่าฉันเป็นคนฝรั่งเศส จากนั้นก็จะบอกความชอบนะคะอ่ะเลอาชอบอะไรบ้างนะคะ J'aime la natation la natation ก็เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ใช้ la J'aime la natation ฉันชอบว่ายน้ำ Et la peinture peinture เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ก็ใช้ la นำหน้า ก็คือชอบวาดรูปนะคะ จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแบบ paint นะคะ เป็นสีน้ำมันสีน้ำประเภทนี้นะคะ ก็จะเรียกว่า la peinture ค่ะ จากนั้นก็จะบอกความชอบอีกนะคะ เลอาชอบหลายอย่างนะคะ J'aime aussi J'aime aussi le tennis ฉันชอบกีฬาเทนนิสเหมือนกันนะคะ เทนนิสเป็นคำนามเพศชายนะคะ ก็ใช้ le le tennis et le cinéma cinéma ก็เป็นคำนามเพศชายนะคะ ก็จะใช้ le เหมือนกันนะคะ ชอบดูหนังดูภาพยนตร์นะคะ ก็เป็นคำนามเพศชายทั้งสองนะคะ J'aime aussi le tennis et le cinéma ลองนำไปใช้ดูนะคะว่าแนะนำอะไรบ้างง่ายๆนะคะ แนะนำชื่อ แนะนำอายุ แนะนำเชื้อชาติสัญชาติ จากนั้นก็บอกความชอบนะคะว่าเราชอบอะไรบ้างค่ะ มีอะไรสงสัยนะคะ คอมเมนต์ถามได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt à la prochaine.